สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านั้นได้มีการเปิดประเด็นที่มีคลิปเสียงที่หนุ่มกรรชัยนะคะ ได้ฟังแล้วเนี่ยมีการแอบอ้างนะคะ โดยโลกออนไลน์เนี่ยต่างก็ฮือฮาว่าเสียงผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นใครมากกว่ากันนะคะ จนกระทั่งเนี่ยฟิล์มรัฐภูมินะคะ ออกมายอมรับว่าเป็นเสียงของตน แต่ไม่ใช่เสียงตนทั้งหมด พร้อมเผยว่าถูกตัดต่อยืนยันไม่ได้รีดเงิน 20 ล้าน ซึ่งทางหนุ่มกรรชัยก็ยืนยันว่าคลิปเสียงนั้นเป็นของจริง และที่เปิดให้ฟังมันเป็นแค่นิดเดียว ส่วนคลิปเต็มนั้น 29 นาทีเลยทีเดียวค่ะ โดยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ หนุ่มกรรชัยนะคะ ที่เป็นพิธีกรเนี่ยได้ออกมาเปิดหลักฐานแชทสำคัญ พร้อมไล่เลียงนะคะไทม์ไลน์ที่ฟิล์มรัฐภูมินะคะ ส่งข้อความมาหาตนตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม 2567 เป็นรายละเอียดภาพของบอสต่างๆ พร้อมพิมพ์ข้อความทิ้งเอาไว้อีกว่า พี่ว่างไหมครับ ทำการบ้านรอให้แล้วครับ ว่างแล้วบอกนะคะพี่ชาย เดี๋ยวเอาไปส่งให้ โดยกรรชัยเนี่ยได้กล่าวว่าวันที่ 8 ตุลาคมเนี่ยฟิล์มก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ และที่ฟิล์มติดต่อมาหาในวันที่ 8 ตุลาคม เพราะวันที่ 7 ตุลาคมเนี่ยตนนี้นะคะได้เพิ่งเริ่มเปิดเรื่องของ The iCon เนี่ยในรายการ และวันที่ 9 ตุลาคมเนี่ยฟิล์มเนี่ยก็ได้ส่งข้อความมาอีกครั้งว่า วันนี้พี่หนุ่มสะดวกกี่โมงครับ ฝ่ายข้อมูลพร้อมครับ 555 โดยหนุ่มกรรชัยเนี่ยนะคะ ยังบอกอีกว่า สิ่งที่ฟิล์มส่งมาเป็นข้อมูลที่บอกว่าเหล่าบอสเนี่ยทำไม่ถูก มีข้อมูลที่เก็บมา โดยยังมีอันอื่นอีก แต่เอาแค่นี้ก่อน ขอนวดไปเรื่อยๆ ถ้ายังเมื่อยอยู่ ปวดเนื้อปวดตัวอยู่ พี่นวดให้เรื่อยๆ แต่ถ้าน้องพูดความจริง พี่จะเลิกนวด พี่ต้องการแค่นั้น ทั้งกนกอนงค์และฟิล์มนั่นเองค่ะ เรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะคะ ต้องรอดูติดตามต่อไปนะคะว่า หนุ่มกรรชัยเนี่ยจะมีหลักฐานหรือคลิปวิดีโอ หรือคลิปเสียงไฟล์อะไรต่างๆนะคะ จะเอาออกมาแฉอีกหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยต้องรอติดตามเลยค่ะ